บันทึกข้อตกลงว่าด้วยความร่วมมือในการขับเคลื่อนพื้นที่คุ้มครองวิถีชีวิตชุมชนชาติพันธุ์บ้านแม่ปอกีขุนแม่เหว่ยนะครับตำบลท่าสองยางอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากนะครับ บันทึกข้อตกลงฉบับนี้นะครับจัดทำขึ้นเพื่อสร้างความร่วมมือในการส่งเสริมคุ้มครองวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์หันหน้ามาทางนี้หน่อยครับ เสียงมาหน่อยครับ พี่บุญชัยเสียงหน่อยนะครับพี่หมีครับผม โอเค
คุณชัยณรงค์ มะเดชอดีตผู้สมัคร พรรค ภูมิใจไทย ในเขตนี้ ท่านหัวหน้าส่วนราชการ โดย ท่านประสบตุก กันภัยวัฒนธรรมจังหวัดตาก เป็นผู้แทน ร้อนไหม
ว่า
ร้อนไหม ไม่ร้อนผมก็ไม่ร้อน
เพราะอยู่ที่ร่มครับท่านครับ
ฮะ
ทางนั้นอยู่ที่ร่มครับ
ท้ายที่สุดนี้ผมขอขอบคุณพี่น้องชาวจังหวัดตากและพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์
พื้นที่สีเขียวเราจะยืนที่นี่ทุกท่านเลยนะครับที่เซ็นชื่อเมื่อกี้นะครับผมรวมนะครับผมรวมทั้งตัวแทนชุมชนนะครับ
ฮะ เอาน้ำท่อมให้นายปะเนี่ย
ทุกท่านนะครับผม
ตากแดดทั้งวันสู้แดด
นี่นะครับผม
ครับแล้วก็ได้มีการที่จะทำเวิร์กช็อปนะครับในการประชุมเชิงปฏิบัติการกับ ในการประชุมเชิงปฏิบัติการทั้งหมดนะครับกับ ทาง ทุกตำบลนะครับ
เห็นไหม ถ้า มัน ร้อนก็เลยคนละแก้วคนละแก้ว
คนละแก้ว
นะครับคนละแก้ว
พอได้ชื่นใจไหมคะท่าน
ชื่นใจเป็นน้ำผึ้งผสมมะนาว นะครับ แล้วก็รสชาติมันขึ้นจมูก นี่น้ำผึ้งเหรอ ผึ้งหรือมิ้น มิ้นกับผึ้งต่างกันไง
1 2 3